สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือ2เหมือนเดิมนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้ แล้วยางคู่หลังขอบ 26 นะ ตัวนี้รหัสสินค้า 143 นะคะ สนใจตัวนี้แจ้งกันเข้ามาได้เลยว่า 143 ไม่ผิดคู่ผิดเส้นแน่นอนนะคะ เพราะสินค้าจากทางร้านเรามีรหัสทุกเส้นนะคะ มีรหัสทุกเส้นทุกคู่เนาะสำหรับตัวนี้ขนาดยางนะคะ 13.6-26 ค่ะ ยี่ห้อโอตานิ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางรอดอกนะคะ ตัวนี้ขอบ 26 ใส่รถแทรกเตอร์ขนาด 45 ถึง 51 แรงม้านะคะ เป็นล้อยางคู่หลัง ตัวนี้ไม่ป่าไม่รั่วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็รับไปเลยสำหรับตัวนี้คู่ละ 6,000 บาทนะ คู่ละ 6,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย พี่ๆไม่ต้องโอนตังมาก่อนเลยนะคะ รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยเนาะ ไม่ต้องออกมาซื้อให้เสียเวลานะคะ หรือว่าจะมารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มารับเองได้ทางร้านเราก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะ ร้านเรานะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ อยากซื้อแบบ 1 คู่ หรืออยากจะซื้อแบบแบ่ง 1 เส้นนะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะ ยังไงก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้รหัส 143 สนใจอย่าลืมโทรมานะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ